วันเกิดคนปัง แฟนคลับร่วมอวยพร กลัฟ คณาวุฒิ ครบ ยี่สิบห้า ขวบ แรงติดเทรนด์ กลัฟ คณาวุฒิ มีวันคล้ายวันเกิดวันที่ สี่ ธันวาคม ซึ่งแฟนๆ ต่างร่วมอวยพรวันเกิดติดแฮชแท็ก twenty-fifth Happy Gluff Day ต่างคนต่างอวดโมเมนต์ความน่ารักและความปังของคนหล่อที่มาแรงติดเทรนด์ยอดนิยมทวิตเตอร์ โดยในปีนี้กลัฟมีอายุครบ ยี่สิบห้า ขวบแล้ว มาร่วมฉลองอวยพรพร้อมกันได้เลย เรียกว่าแรงไม่มีแผ่วจริงๆ สำหรับกลัฟ คณาวุฒิ ที่มีวันคล้ายวันเกิดวันที่ สี่ ธันวาคม ทำเอาแฟนๆ มาร่วมอวยพรจนติดเทรนด์ตั้งแต่เช้า และถือว่าปีนี้เป็นปีแห่งความปังของเจ้าตัวจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หนังและละครที่มาแรงส่งท้ายปี รวมถึงงานพรีเซนเตอร์ต่างๆ ที่เข้ามาไม่ขาดมือ